คือในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลนั้นเนี่ยเขาก็จะส่งคนเข้ามาตามสัดส่วนโควต้าของเขาอยู่แล้วล่ะ แต่ก็เป็นหน้าที่ของทางตัวนายกเอง จะต้องคิดและตัดสินใจ และก็ต้องใช้ความเป็นผู้นำท้ายที่สุดถ้ามีปัญหานายกก็ต้องเป็นฝ่ายรับผิดชอบ จะต้องใช้สิ่งนี้เป็นโอกาสในการที่จะเปลี่ยนนะฮะหน้าตาของครม.ชุดใหม่ ขอให้มีรัฐมนตรีซึ่งใช้คำว่าหน้าตาดีจำนวนหนึ่งแทรกเข้ามา ระหว่างคนที่เป็นพ่อและลูกเนี่ยก็สามารถให้คำปรึกษาให้คำแนะนำมาตักเตือนมาบอกนะครับว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำได้ ก็ต้องรักษาระยะห่างดังกล่าวไว้ให้ดี ถ้ามีหลักฐานเกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีคนพูดได้ว่า ร้องได้นะครับว่าเกิดการครอบงำนะโดยบุคคลภายนอก ซึ่งก็จะมีผลทั้งตัวคุณทักษิณเอง ซึ่งจะต้องได้รับโทษทางอาญา ในขณะเดียวกันพรรคการเมืองที่ถูกครอบงำยอมให้คนอื่นเข้ามาครอบงำเนี่ยก็ไปไกลถึงยุบพรรค
สวัสดีค่ะอาจารย์สมชัยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณวันนี้กลับมาได้สนทนากับอาจารย์สมชัยอีกครั้งหนึ่งหลังจากได้นายกคนใหม่นะคะใหม่ถอดด้ามเลยนะคะวันนี้เรื่องของการฟอร์มครม.มีหลายประเด็นต้องจับตาดูคุณผู้ชมที่เข้ามาแล้วเดี๋ยววันนี้จะได้ฟังมุมวิเคราะห์นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นข้อกฎหมายที่หลายคนเนี่ยจับตามองกันต่อไปด้วยในการฟอร์มครม.ครั้งนี้นะคะแต่ว่าใครที่เข้ามาแล้วก่อนจะไปเข้าเรื่องกันนะคะนานรบกวนนิดเดียวฝากช่วยกดไลค์กด subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับนานนิดหนึ่งนะคะแล้วไปเข้าเรื่องกับอาจารย์สมชัยกันเลย อาจารย์คะการฟอร์มครม.ครั้งนี้เนี่ย หลายคนจับตามองเรื่องของการตั้งรัฐมนตรี ที่อาจจะไปซ้ำซ้อนกับเรื่องคล้ายๆเดิมปัญหาในเรื่องของจริยธรรมหรือแม้กระทั่งตัวนายกรัฐมนตรีเองก็มีเสียงแว่วๆมาเหมือนกันในเรื่องนี้จริงๆน่าห่วงกังวลไหมคะสำหรับรัฐบาลที่จะฟอร์มมันขึ้นมาใหม่เนี่ยค่ะ
แยกเป็นสองส่วนแล้วกันนะครับ ส่วนที่หนึ่งคือตัวนายกเองเนี่ย ผมว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าเรื่องราวต่างๆ ที่เป็นประเด็นปัญหาในอดีตเนี่ย บางครั้งก็ขาดความชัดเจนอะว่าจริงไม่จริงต่างๆอย่างไรบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรก็เดินหน้าต่อไป อาจจะมีเสียงในสังคมบ้างอะไรบ้าง ก็ถือว่าเป็นสิ่งซึ่งจะต้องอดทนอดกลั้นนะครับ แล้วก็เดินหน้าต่อในการทำงานมากกว่า มากกว่าที่จะไปตอบโต้หรือให้ความสำคัญความสนใจในเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นนะครับ ส่วนตัวรัฐมนตรีต่างๆเนี่ย ที่จะเข้ามาร่วมในคณะรัฐมนตรีชุดนี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่าอาจจะต้องให้ความสำคัญ ให้ความสนใจในการที่จะคัดกรองนะตรวจสอบคุณสมบัติให้ถ้วนถี่สักนิดหนึ่งนะครับ เพราะเท่ากับเคยมีบทเรียนที่เกิดขึ้นในอดีตแล้วนะครับ คือในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลนั้นเนี่ยเขาก็จะส่งคนเข้ามาตามสัดส่วนโควต้าของเขาอยู่แล้วล่ะ แต่ก็เป็นหน้าที่ของทางตัวนายกเอง จะต้องคิดและตัดสินใจ แล้วก็ต้องใช้ความเป็นผู้นำในการที่จะบอกว่าควรไม่ควรเหมาะไม่เหมาะ เพราะว่าถ้าหากว่าใช้กระบวนการที่ว่าเป็นโควต้าของพรรค แล้วแต่แต่ละพรรคจะส่งชื่อใครมาก็แล้วแต่เนี่ย ท้ายที่สุดถ้ามีปัญหานายกก็ต้องเป็นฝ่ายรับผิดชอบนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยคงจะต้องคุยกับพรรคร่วมดีๆ ต้องมีความเป็นภาวะผู้นำในการเจรจาในการพูดตรงๆ ถ้าคิดว่ามีปัญหาก็ต้องบอกว่ามีปัญหาไม่ใช่มัวแต่เกรงใจ แล้วท้ายสุดเนี่ยถ้ามันเป็นผลเสียมันเป็นผลเสียที่ตัวนายกครับ
ทีนี้เดี๋ยววันนี้มุมมองที่จะขอจากอาจารย์สมชัยนะคะ ขอแบ่งออกเป็นทั้งมิติการเมืองรัฐศาสตร์ แล้วก็มิตินิติศาสตร์หรือว่าข้อกฎหมายด้วยเลย การฟอร์มรัฐบาลครั้งนี้เนี่ย ตัวนายกคุณอุ๊งอิ๊งเองเนี่ยควรจะต้องคำนึงถึงอะไรเป็น priority คะ
คือถ้าถามถึงความต้องการของประชาชนเนี่ย เอ่อประชาชนต้องการรัฐมนตรีนะครับที่มีความรู้ความสามารถ มาทำงานแก้ไขปัญหานะครับมาทำงานช่วยเหลือประชาชน แต่ว่าสิ่งที่ผ่านมาในอดีตเนี่ย เอ่อเรื่องของการที่จะพิจารณาความรู้ความสามารถเนี่ยดูเหมือนจะเป็นรองเกี่ยวกับเรื่องของโควต้าหรือสัดส่วนของพรรคการเมืองต่างๆ หรือแม้กระทั่งสัดส่วนของกลุ่มการเมืองต่างๆที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยเอง ดังนั้นเราก็เห็นภาพของคณะรัฐมนตรีซึ่งอาจจะหน้าตาดูแล้วเนี่ยบางทีเป็นคนซึ่งเรา เอ่อรู้สึกว่าไม่เหมาะสมกับงานเขาเรียกว่าไม่ได้ put the right man to the right job นะครับก็คือหมายความว่าไม่ได้เอาคนเก่งที่ตรงกับความรู้ความสามารถเนี่ยมาทำงานในกระทรวงที่เขาเองมีความถนัดหรือความสามารถทำงานได้แต่กลับกลายเป็นเรื่องของการที่ว่าคุณมาจากไหนล่ะมาจากสัดส่วนของกลุ่มการเมืองไหนจากพรรคการเมืองไหนแล้วก็คุณมีอิทธิพลคุณมีอำนาจหรือคุณมีการ
อืม
ใช้จ่ายเงินทองไปเพื่อสนับสนุนพรรคการเมืองพรรคนั้นคุณก็จะได้สัดส่วนของการมาเป็นรัฐมนตรีนะครับเนี่ยคือสิ่งซึ่งมันสวนกันระหว่างสิ่งที่ควรจะเป็นกับสิ่งที่มันเป็นจริง
อืม
เราคงไม่สามารถหวังว่าให้เป็นตามอุดมคติได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เพราะว่าคงจะยากในระบบการเมืองแบบนี้แต่ว่าอย่างที่สุดแหละครับว่าขอให้มีรัฐมนตรีซึ่งใช้คำว่าหน้าตาดีจำนวนหนึ่งแทรกเข้ามานะครับอาจจะไม่ต้องถึงครึ่งต่อครึ่งหรอกครับอาจจะสักประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วครับ
นั่นก็หมายความว่าน่าจะควรจะต้องมีการเติมคนใหม่ๆเข้ามาปรับไปจากหน้าตารัฐบาลยุคคุณเศรษฐาแบบนั้นหรือเปล่าคะอาจารย์
คือตอนแรกที่เราเห็นการทำงานในแง่ของการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย เราจะได้ยินคำพูดว่าทุกอย่างอยู่กับที่เหมือนเดิมนะเปลี่ยนแต่หัวอย่างเดียวคือตัวนายกอย่างเดียว ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นจริงเนี่ยมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับการบริหารราชการแผ่นดินในช่วงประมาณสัก สิบเอ็ด สิบสอง เดือนที่ผ่านมา ก็ไม่ได้เป็น สามารถที่จะสร้างความหวังอะไรให้กับประชาชนเพราะเราก็จะรู้สึกว่าเวลาที่ผ่านไปหนึ่งปีเนี่ยแทบจะไม่มีผลงานใดๆที่เป็นรูปธรรมที่จะทำให้ประชาชนรู้สึกชื่นใจเลยนะครับ เอ่อดังนั้นเนี่ยตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะต้องใช้สิ่งนี้เป็นโอกาสในการที่จะเปลี่ยนนะฮะหน้าตาของครม.ชุดใหม่ ให้อย่างไรที่สุดเนี่ยประชาชนเกิดความรู้สึกว่าเออมีความหวังเกิดความรู้สึกว่าครม.ชุดนี้เนี่ยน่าจะมาช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆที่เป็นปัญหาเป็นปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนได้ครับ
ทีนี้การบริหารจัดการโดยใช้โอกาสอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยถ้าเป็นโควต้าหรือว่าเป็นเรื่องภายในพรรคเพื่อไทยกันเองเนี่ยก็ก็น่าจะไปบริหารจัดการกันได้แล้วเราก็เคยได้เห็นคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยบริหารจัดการภายในพรรคมาแล้วนะคะครั้งใหญ่เลยครั้งหนึ่งกับผู้ใหญ่ในพรรคด้วยเหมือนกันแต่กับพรรคร่วมอะค่ะอาจารย์ก็มีกระแสข่าวมาว่าเอ๊ะอาจจะบางนามสกุลอาจจะไม่อยู่ตรงนั้นจะกลายเป็นแรงกระเพื่อมและไม่รู้ว่าจะส่งผลอะไรในการยื่นเรื่องร้องหรือว่าจะเป็นเหมือนหอกข้างแคร่รัฐบาลนี้แบบนี้ด้วยไหมคะอาจารย์มิตินี้
ครับก็คือในพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยคิดว่าเขาน่าจะมีอำนาจในการจัดการจริงนะครับ แล้วก็พรรคเพื่อไทยเองก็จะมีสภาพของการที่ว่าเอ่อเป็นการสับเปลี่ยนคนมาทำหน้าที่เป็นรัฐมนตรีอยู่เนืองๆอยู่แล้วนะครับเราเห็นในสมัยอดีตเนี่ยเราก็เห็นว่าบางครั้งเอ่อทำงานสักหกเดือนก็จะสับเปลี่ยนกันทีหนึ่งเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสที่จะทำงานในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีนะครับมันก็เป็นการสร้างพลังทางการเมืองเครดิตทางการเมืองให้กับนักการเมืองที่อยู่ในแต่ละพื้นที่ด้วยนะครับ แต่ตอนนี้สำหรับพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยถ้าหากว่ารัฐบาลกลางก็คือตัวพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยไม่มีความเข้มแข็งเพียงพอเนี่ย ก็จะใช้วิธีการที่ว่าอ่ะพรรคของคุณได้สัดส่วนรัฐมนตรีไปเท่าไหร่ใช่ไหมครับก็แล้วแต่คุณจะเสนอชื่อมา เอ่อซึ่งการเสนอชื่อมาเนี่ยมันก็จะเป็นไปตามความต้องการของพรรคการเมืองนั้นๆที่มาร่วมรัฐบาลซึ่งตรงตรงนี้เนี่ย จะน่าเสียดายมากครับว่าถ้าเราใช้วิธีการแบบนี้อีก เอ่อการทำงานของครม.เนี่ยน่าจะเป็นการที่ว่าตัวนายกเองรับผิดชอบสูงสุด แล้วก็มีโอกาสที่จะคัดกรองโอกาสที่จะตอบว่าคนนี้ที่เสนอเข้ามานั้นเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมหรือขอให้มีการเปลี่ยนตัวนะฮะที่จะเสนอจากพรรคร่วมต่างๆเข้ามา แต่ว่าพรรคร่วมเองเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าบางครั้งเขาก็อยากจะได้คนเนี้ยเพราะเขาเป็นคนซึ่งอาจจะมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับทางหัวหน้าพรรคหรือเป็นคนที่เป็นคนสำคัญภายในพรรคซึ่งก็อาจจะไม่ตรงกับความต้องการของทางฝ่ายพรรคเพื่อไทยจุดนี้เป็นเรื่องของการต่อรอง จุดนี้เป็นการของการที่ว่าพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยมีอำนาจในการต่อรองมากหรือน้อย ถ้ามีอำนาจการต่อรองมากก็สามารถจัดการได้ตามใจตัวเองแต่ถ้าอำนาจในการต่อรองน้อยเนี่ยก็ต้องตามใจพรรคร่วมนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยต้องรอดูนะครับว่าหน้าตาหลังจากที่มีการฟอร์มครม.แล้วเนี่ย ด้านใดจะเป็นจริงด้านหลักที่เพื่อไทยเข้มแข็งจัดการได้ตามใจชอบ หรือด้านหลักที่พรรคร่วมนั้นมีอำนาจในการต่อรองมากกว่าแล้วก็สามารถเสนอชื่อใครก็ได้ครับ
อาจารย์คะอยากให้อาจารย์ checklist ให้หน่อยว่าข้อพึงระวังในการฟอร์มรัฐบาลใหม่ภายใต้การนำของคุณอุ๊งอิ๊งครั้งนี้เนี่ยจะต้องระมัดระวังอะไรหนึ่งสองสามสี่บ้างค่ะอาจารย์
มีสิ่งที่เรียกว่าคุณสมบัติ แล้วก็ลักษณะต้องห้ามนะครับของคนซึ่งจะมาดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรี อันนี้ก็ชัดเจนครับอยู่ในมาตราหนึ่งร้อยหกสิบของรัฐธรรมนูญก็ไปดูได้ครับว่าลักษณะอย่างไรต้องห้ามอย่างไรบ้าง ก็อันนี้ถือว่าเป็นพื้นฐานที่สุดนะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเสนอชื่อใครมาก็แล้วแต่เนี่ยก็จะต้องมีการตรวจสอบ การตรวจสอบดังกล่าวเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่พรรคการเมืองที่เสนอเข้ามาท่านก็ควรจะต้องมีส่วนร่วมในการตรวจสอบ เจ้าตัวที่เป็นคนกรอกประวัติก็จะต้องรู้ตัวเองครับว่าตัวเองนั้น ติดในเรื่องใดหรือไม่นะครับ เริ่มผสมเมื่อส่งมาถึงทางตัวนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ย นายกรัฐมนตรีก็จะใช้กลไกของสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรี นะครับให้ตรวจสอบ ความถูกต้องนะครับคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามต่างๆ ซึ่งเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะครับ ก็จะส่งประวัติดังกล่าวเนี่ยบุคคลชื่อนะครับแล้วก็ประวัติดังกล่าวเนี่ย ไปยังหน่วยราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ช่วยตรวจสอบครับว่า มีคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามอะไรอย่างไรบ้างและถ้าในกรณีซึ่งสมมตินะครับว่ามีประเด็นที่เป็นข้อสงสัยในประเด็นทางกฎหมายก็อาจจะถามเรื่องกฤษฎีกาเหมือนกับทุกครั้งที่เคยกระทำนะครับ แต่ว่าไม่ว่า จะมีการตรวจสอบจากหน่วยราชการมาอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่ากฤษฎีกาจะมีคำตอบอะไรมาก็แล้วแต่แต่สุดท้ายเนี่ย เป็นเรื่องที่นายกรัฐมนตรีต้องคิดและต้องตัดสินใจในขั้นสุดท้ายก่อนจะทูลเกล้าขึ้นไปนะครับเพราะว่า ไม่ว่าการตรวจสอบดังกล่าวบอกว่าไม่เจอไม่ผิด ไม่ว่ากฤษฎีกาจะบอกว่าไฟเขียวทำได้นะครับขึ้นไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีได้ แต่ถ้าหากว่าเป็นประเด็น ที่เป็นปัญหาขึ้นมาภายหลังตัวนายกเองก็ต้องรับผิดชอบดังนั้นก็เป็นเรื่องครับที่นายกรัฐมนตรีท่านใหม่นะครับท่านจะต้องคิดไตร่ตรองให้ดีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นทางจริยธรรมซึ่งเป็นประเด็นซึ่งบางครั้งมันมีความไม่ชัดเจนนะครับมีความเป็นนามธรรมสูงแล้วก็หลายต่อหลายกรณีก็เป็นความไม่ชัดเจนครับว่าอย่างนี้เรียกว่าขัด หรือขาดจริยธรรมหรือไม่นะครับเป็นการขัดกับมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่อย่างนี้เป็นเรื่องของการที่ว่าเป็นบุคคลที่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือไม่ อันนี้ก็ได้รับบทเรียนแล้วครับว่า คิดว่าใช่ไม่มีปัญหาแต่ท้ายสุดศาลก็วินิจฉัยว่าไม่ใช่ครับมีปัญหา
เพราะฉะนั้นดูแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามีความเคลือบแคลงคือถ้าอยู่ภายในมือของรัฐบาลเนี่ยต่อให้ถามคณะกรรมการกฤษฎีกาแล้วไฟเขียวมาก็ตามทีเถอะแต่ท้ายที่สุดผู้ที่จะตัดสินว่าขาดคุณสมบัติตามกฎหมายหรือไม่เนี่ยคือศาลรัฐธรรมนูญอยู่ดีเพราะฉะนั้นการ play safe ก็ควรที่จะอย่าให้มีความเสี่ยงเกิดขึ้นแบบนั้นไหมคะอาจารย์
ก็เป็นสิ่งที่ตัวนายกต้องคิดเองตัดสินใจเองนะครับว่าจะสามารถสร้างความสมดุลในเรื่องนี้อย่างไรนะครับ แต่ก็ถูกต้องครับว่าณวันนี้เนี่ยไม่มีใครบอกครับว่าประวัติของคนคนหนึ่งในอดีตนะครับซึ่งอาจจะเคยทำงานในตำแหน่งรัฐมนตรีมาแล้วก็ได้นะครับ เอ่อจะถือว่าถ้าหากว่ามีกรณีที่มีการร้องขึ้นไป ว่าขาดคุณสมบัติเป็นสัตว์ต้องห้ามนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยฝ่ายนิติบัญญัติสามารถร้องได้อย่างคราวที่แล้วก็ใช้กลไกของสว เอ่อคราวนี้ก็สวก็ร้องได้สสก็ร้องได้เช่นเดียวกันนะครับก็คือหมายความว่าสามารถใช้ประเด็น วิธีการที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญในการร้องไปถึงศาลรัฐธรรมนูญได้ ก็
อืม
ก็ ต้องเสี่ยงต้องเสี่ยง
เอาล่ะ อันนี้ว่าด้วยเรื่องของการตัดสินใจของตัวนายกนะคะ ทีนี้ขออนุญาตเรียนถามไปถึงคุณพ่อนายกบ้างนะคะ อดีตนายกทักษิณ ก็แน่นอนว่าให้สัมภาษณ์ชัดเจนไปแล้วว่าไม่ต้องการตำแหน่งในในคณะรัฐมนตรีแต่อย่างใด แต่ด้วยความเป็นพ่อลูกเนี่ยก็ปรึกษาหารือกันอยู่แล้ว การวางบทบาทหรือว่าบริบทท่าทีต่างๆเนี่ยของตัวอดีตนายกทักษิณเนี่ยเพื่อให้ปลอดภัยหรือว่าข้อพึงระวังเนี่ยควรจะอยู่ในกรอบแค่ไหนอย่างไรเพื่อไม่ให้สุ่มเสี่ยงกับเรื่อง ครอบงำหรือว่าไปมีอิทธิพลต่อพรรคการเมืองค่ะอาจารย์
ผมเข้าใจว่าถึงท่านไม่พูดว่าไม่ปรารถนาจะรับตำแหน่งใดๆนะฮะท่านก็รับไม่ได้อยู่ดีนะครับเพราะว่า โดย สิ่งที่เป็นปัญหาสำหรับตัวท่านนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้นะครับ ก็ไม่ไม่ไม่สามารถคำว่าเป็นทางการได้อยู่แล้วนะครับแต่ตอนนี้เมื่อไม่เป็นทางการแล้วเนี่ยบทบาทที่จะสามารถช่วยนายกรัฐมนตรีซึ่งมีฐานะเป็นบุตรสาวเนี่ยผมก็คิดว่าระหว่างคนที่เป็นพ่อและลูกเนี่ยก็สามารถให้คำปรึกษาให้คำแนะนำเอาประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยมาตักเตือนมาบอกนะครับว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำได้ในฐานะที่เป็นพ่อและลูกนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยการตัดสินใจก็เป็นเรื่องของตัวนายกเองต้องคิดและต้องตัดสินใจเองแล้วก็ดีที่สุดก็คือว่า ถ้าหากว่าท่านรักษาระยะห่างนะที่เหมาะสมนะครับคือหมายความว่าระยะห่างก็คือเราจะเข้าไปช่วยอย่างไรนะครับในฐานะที่เป็นพ่อและลูกมากกว่าของการที่ว่าจะเข้าไปฐานะของการที่ว่าจะไปบงการหรือกำหนดในเรื่องราวต่างๆเนี่ยก็ต้องรักษาระยะห่างดังกล่าวไว้ให้ดีเพราะว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยถ้าหากว่ามีปัญหาเกิดขึ้นอย่างเช่นบางครั้งไปพูดก่อนแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการตัดสินใจตามมาในลักษณะที่สอดคล้องกันถ้ามีหลักฐานเกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีคนร้องได้นะครับว่าเกิดการครอบงำโดยบุคคลภายนอกมีอย่างน้อยสักสองเรื่องในเวลาใกล้ๆที่ผ่านมาเนี่ยเป็นประเด็นที่ค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงสุ่มเสี่ยง ยกตัวอย่างเช่นว่าหลังจากกรณีซึ่งคุณเศรษฐาเนี่ยถูกศาลให้พ้นจากตำแหน่งไปในเวลาบ่ายสามนะของวันที่สิบสี่สิงหาคมนะครับปรากฏข่าวบอกว่าเย็นๆก็จะมีรถยนต์ของหัวหน้าพรรคการเมืองต่างๆวิ่งเข้าบ้านจันทร์ส่องหล้านะครับเพื่อปรึกษาหารือกันว่าจะเสนอชื่อใครเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วก็มีข่าวบอกว่าเคาะแล้วออกมาเป็นคุณชัยเกษมอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้เห็นว่าถ้าหากว่า หลังจากนั้นมีการเสนอชื่อคุณชัยเกษมโดยพรรคเพื่อไทยจริง หลังจากนั้นมีการโหวตนายกรัฐมนตรีแล้วได้คุณชัยเกษมจริงเนี่ย ก็เชื่อนะครับว่าอาจจะมีคนร้องได้นะครับว่าคุณทักษิณเป็นบุคคลภายนอกมาครอบงำพรรคการเมือง ซึ่งก็จะมีผลทั้งตัวคุณทักษิณเองซึ่งจะต้องได้รับโทษทางอาญาในขณะเดียวกันพรรคการเมืองที่ถูกครอบงำยอมให้คนอื่นเข้ามาครอบงำเนี่ยก็ไปไกลถึงยุบพรรคนะนี่คือตัวอย่างนะครับแต่เผอิญว่าคราวนี้เนี่ยไม่ใช่ชื่อคุณชัยเกษมแต่เป็นชื่อคุณอุ๊งอิ๊งนะครับคุณแพทองธาร แล้วก็เป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นในวันถัดไป โดยกระบวนการที่ชอบด้วยกฎหมายนั่นก็คือว่ามีการประชุมสสมีการเสนอชื่อโดยที่ประชุมสส มีการประชุมกรรมการบริหารพรรคมีการลงมติของกรรมการบริหารพรรคนะครับเพื่อจะเลือกคุณแพทองธารมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเสนอเข้าสภานะครับ อันนี้ก็จบไปไม่เป็นปัญหาไป
อืม
หรือกรณีที่สองเนี่ยกรณีซึ่งมีข่าวคราวออกมาก่อนหน้านี้นะครับโดยแหล่งข่าวจากทางใดทางหนึ่งเราไม่ทราบนะบอกว่า เออไม่เอาแล้วจะไม่ให้ยอมมีนามสกุลวงสุวรรณ นะอยู่ในคณะรัฐมนตรีโดยเด็ดขาดนะครับเนื่องจากอาจจะเกิดความไม่พอใจ พฤติกรรมบางอย่างของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ทราบนะครับว่าจะมีหรือไม่มีนะครับ แต่ถ้าหากว่ากรณีซึ่งสมมตินะครับว่าตรงกันว่าไม่มีแล้วก็มาตรงกับข่าวที่บอกว่ามาจากความต้องการของคุณทักษิณเองมันก็เป็นปรากฏการณ์ที่ ชวนให้คิดไปได้ครับว่าคุณทักษิณนั้นครอบงำการตัดสินใจของทางพรรคเพื่อไทยครับ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยการจะนำไปสู่การตัดสินว่าได้มาควบคุมครอบงำพรรคหรือไม่ก็ต้องมีปรากฏข้อเท็จจริงที่ที่เกิดขึ้นเป็นเป็นพยานหลักฐานเป็นหรือพยานบุคคลอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะอาจารย์ในการประกอบการวินิจฉัยไต่สวน
การร้องเนี่ยเขาร้องต่อกรรมการการเลือกตั้งนะครับเพราะเป็นการร้องเกี่ยวกับการทำผิดของพรบของพรรคการเมืองตามพรบพรรคการเมืองก็ต้องร้องต่อกรรมการการเลือกตั้ง ซึ่งเมื่อร้องต่อกรรมการการเลือกตั้งแล้วเนี่ยถ้ากรรมการการเลือกตั้งรับเรื่องก็ต้องเรียกบุคคลฝ่ายต่างๆมาไต่สวนข้อเท็จจริงนะก่อนที่จะสรุปส่งนะครับไปยังศาลรัฐธรรมนูญ แต่ไม่ว่านะครับว่า จะบอกว่ากรรมการการเลือกตั้ง ตัดสินใจแล้ววินิจฉัยแล้วนะครับไม่ผิดแล้วก็ไม่ได้ส่งต่อศาลรัฐธรรมนูญนะหรือส่งต่ออะไรก็แล้วแต่นะไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ใดๆก็แล้วแต่เนี่ย ผมใช้คำว่ามันก็รบกวนสมาธิการทำงานคือไม่ใช่ว่าคุณเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีมาบริหารประเทศแล้วเนี่ยท้ายสุดคุณก็ต้องมาเรียกว่าพะวงกับเรื่องราวต่างๆเหล่านี้มาพะวงกับคำร้องซึ่งอาจจะใช้คำว่าไม่มีสาระต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นการ ไม่มีข่าวตั้งแต่เริ่มต้น ไม่มีการร้องตั้งแต่เริ่มต้นน่าจะเป็นสิ่งที่ดีกว่าซึ่งอันนี้ก็เป็นบทเรียนซึ่งคุณทักษิณเองเนี่ยเมื่อรู้ตัวเองนะครับว่าสังคมจับจ้องรู้ตัวเองว่ามีประเด็นทางกฎหมายเนี่ยก็ต้องทำตัวเองให้ไม่เป็นปัญหานะครับ บางครั้งถ้าเราคิด เราอยากจะได้อะไรเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องไปประกาศต่อสาธารณะไม่จำเป็นต้องไปให้ผู้สื่อข่าว <laughs> ได้รับทราบใช่ไหมครับ เออไม่จำเป็นต้องให้เป็นข่าวแล้วถ้าเป็นข่าวท้ายที่สุดพอเป็นจริงขึ้นมาเนี่ย แม้จะบอกว่าแม้ตัวนายกบอกว่าไม่เคยได้ยินนะครับไม่เคยได้ยินคุณพ่อพูดนะครับแต่ข่าวเป็นแบบนี้ออกมาเนี่ยหลายคนก็มองไปว่านี่คือการผลักดันหรือการตัดสินใจคุณทักษิณครับ
คือดูเหมือนว่าการบริหารของพรรคเพื่อไทยในช่วงเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยจะมีทั้งการบริหารบริหารพรรคร่วมด้วยกันเองเพื่อสร้างเสถียรภาพ มีทั้งการบริหารงานที่จะต้องโชว์ฝีมือนะคะ บริหารคนอะไรต่างๆอาจารย์คะ รัฐบาลเนี้ยควรจะ set priority หรือว่าควรจะมุ่งเน้นการบริหารส่วนไหนจึงจะสามารถทั้งประคับประคองรัฐบาลนี้ให้ไปรอดได้ ยังไม่นับรวมถึงกับการเลือกตั้งครั้งหน้าอีกด้วยนะคะอาจารย์
มองที่งานเป็นหลัก
อืม
มองที่การแก้ไขปัญหาบ้านเมืองเป็นหลักดีที่สุดครับ
อืม
เอ่อเรื่องอะไรที่จะทำให้คนเอ่อเข้าใจไปว่านั่นคือการคิดการตัดสินใจเพื่อประโยชน์ของส่วนตัวนะครับของพรรคการเมืองหรือของครอบครัวเนี่ยต้องเอาสิ่งนั้นไว้ไกลๆไว้ก่อน นะครับเอาตัวงานเป็นหลักเอ่อขนาดเอาตัวงานเป็นหลักแล้วเนี่ย
อืม
แม้กระทั่งการที่จะทำตามนโยบายของพรรคการเมืองของพรรคเพื่อไทย เอ่อที่เคยพูดไว้ในตอนหาเสียงก็ตามเนี่ย ก็จะต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งอย่าให้เกิดสิ่งที่เป็นการผิดกฎหมายเพราะว่าเอ่อคนซึ่งเขาอาจจะจ้องที่จะเล่นงานเนี่ยมีอยู่มากมายและถ้าหากว่าไปเปิดช่องให้มีการที่จะร้องขึ้นไปได้เนี่ยอย่างในที่สุดเนี่ยไม่ว่าผลการตัดสินจะเป็นยังไงก็แล้วแต่เนี่ยแต่อย่างที่สุดมันก็รบกวนสมาธิในการทำงาน ก็เหมือนสมัยคุณเศรษฐาเนี่ยนะครับถ้าหากว่าไม่ตั้งคุณพิชิตชื่นบานถูกไหมก็ไม่มีคนร้อง แล้วช่วงคนร้องที่เขาร้องขึ้นมาเนี่ยแล้วศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องเนี่ยก่อนรับคำร้องก็ไม่สบายใจแล้วล่ะรับคำร้องก็ทำงานลำบากด้วยความอึดอัดใจแล้วล่ะนะฮะแล้วก็เป็นเสียสมาธิในการทำงานต่างๆและท้ายสุดพอศาลตัดสินว่าผิดเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรี มันก็ทำให้กระบวนการในการทำงานแทนที่จะเดินหน้าไปก็เกิดการหยุดชะงักเกิดการชะงักงานในระดับหนึ่งครับ
แล้วก็เห็นผลทันทีในเรื่องของ ภาคเอกชนการตัดสินใจลงทุนในประเทศทุกอย่างชะงักหมดเลยนะคะ ทันทีที่ศาลการรับคำร้อง
ใช่ ใช่ครับใช่นะครับก็เป็นบทเรียนเป็นบทเรียนบทเรียนก็คือว่าไม่ว่าท่านจะมีอำนาจหรือคิดว่าตัวเองมีอำนาจแข็งแกร่งเพียงใดก็แล้วแต่นะครับมีเสียงในสภาท่วมท้นนะฝ่ายค้านไม่สามารถทำงานได้เนี่ย ก็อย่าคิดว่าสามารถทำทุกๆเรื่องได้ก็ต้องคำนึงถึงนะครับว่าสิ่งที่ทำนั้นเนี่ยมันเป็นการที่ขัดต่อความรู้สึกของประชาชนหรือไม่สิ่งที่ทำนั้นเนี่ยมันเป็นการขัดต่อกฎหมายหรือไม่ หรือสิ่งที่ทำนั้นเนี่ยมันเป็นการไปเอื้อประโยชน์ต่อคนบางคนกลุ่มบางกลุ่มหรือไม่ก็ต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีคือมีโอกาสในการบริหารประเทศแล้วเนี่ยก็ใช้โอกาสดังกล่าวในการบริหารเพื่อประโยชน์ของสังคมโดยรวมเนี่ยมันก็จะกลับมาสู่ประโยชน์ของตัวพรรคเองในอนาคตในการเลือกตั้งคราวหน้าครับ
สุดท้ายค่ะอยากให้อาจารย์ช่วยฉายฉากทัศน์ทางการเมืองต่อจากนี้หน่อยได้ไหมคะว่ามันจะเป็นไปในทิศทางใดได้บ้างเนี่ยค่ะอาจารย์
คือการตั้งรัฐมนตรีนะครับก็คงจะขึ้นอยู่กับความสมดุลนะครับในการใช้อำนาจว่า เพื่อไทยนะหรือนายกนะฮะมีอำนาจในการที่จะเจรจานะฮะต่อรองมากน้อยเพียงไรถ้าอำนาจมากเราจะเห็นรัฐมนตรีที่หน้าตาเปลี่ยนแปลงไปแต่ถ้าอำนาจน้อยรัฐมนตรีก็จะหน้าตาเหมือนเดิมแทบทุกอย่างนี่คืออย่างที่หนึ่งก็สามารถเห็นปรากฏการณ์การบริหารราชการแผ่นดินจากการตั้งรัฐมนตรีก่อนนะครับ อย่างที่สองคือการแถลงนโยบายต่อสภานั้นเนี่ย เอ่อไม่ได้มุ่งหวังอะไรมากเพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะให้ข้าราชการประจำช่วยในการยกร่างแล้วก็คงไม่แตกต่างอะไรไปจากอดีต เพียงแต่ว่าสิ่งที่เป็นนโยบายสำคัญที่เป็นนโยบายเรือธงเอ่อซึ่งเป็นนโยบายหลักในการหาเสียงหลายต่อหลายเรื่องเนี่ยเห็นบอกประมาณเกือบยี่สิบข้อเนี่ย เอ่อสังคมก็จะจับจ้องนะครับว่าเรื่องใดยังเดินหน้าต่ออย่างไรนะครับหรือเรื่องใดจะไม่พูดแล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการที่อาจจะต้องดูครับว่าถ้าหากว่ากรณีของการที่ เอ่อนโยบายต่างๆเนี่ยแทนที่จะเดินหน้าต่ออย่างเต็มที่กลับมีการหยุดมีการปรับเปลี่ยนต่างๆก็แสดงถึงความระมัดระวังของรัฐบาลชุดนี้มากขึ้นในการที่จะทำงานในการบริหารราชการแผ่นดิน ซึ่งถ้าหากว่าในกรณีซึ่งระมัดระวังมากขึ้นเนี่ย ก็คาดเดาได้ครับว่าการทำงานต่างๆเนี่ยก็จะไม่รวดเร็วไม่กระฉับกระเฉงต้องห่วงหน้าพะวงหลังต้องคิดถึงทุกๆเรื่องนะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยก็อาจจะทำให้ไม่สามารถสร้างผลงานต่างๆได้เท่าที่ควรก็เป็นไปได้นะครับส่วนกรณีของการที่ว่าจะอยู่ได้ยาวมากน้อยเพียงไรนั้นเนี่ย ผมใช้คำว่า ทางฝ่ายค้านนะไม่ได้เป็นปัจจัยที่มีผลกระทบใดๆเลยไม่มีเลยนะผมใช้ว่าเลยเลยนะนะครับแต่ว่าเป็นปัจจัยจากทางรัฐบาลเองนะครับว่าจะจัดลำดับความสำคัญของการทำงานอย่างไร แล้วก็จะยื่นมือไป นะทำงานในส่วนที่ เป็นประโยชน์ต่อประชาชนอันนั้นก็จะอยู่ได้นานแต่ถ้ายื่นมือไปในแง่ของการที่จะจัดการเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ตัวเองแก่ครอบครัวแก่พรรคการเมืองอันนั้นเนี่ยก็อาจจะเกิดปัญหาเร็วกว่าที่คิดครับ
เพราะฉะนั้นก็ดูเหมือนว่าถ้าจะล้ม สะดุดขาตัวเองล้มอย่างเดียวเลยก็ต้องระมัดระวังจุดนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับใช่
ก็หลังจากนี้คงต้องจับตาดูกันว่าการฟอร์มครม.จะใช้เวลาปกติแล้วอาจารย์ช่วง timing ประมาณอย่างนี้จะใช้เวลากันประมาณเท่าไหร่เราจะได้เห็นการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเนี่ยน่าจะเป็นช่วงประมาณไหนคะอาจารย์
คือถ้าได้มีครม.แล้วนะครับเอ่อครม.ผมคิดว่าภายในไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ก็คงจะจบนะครับ เพราะปกติแล้วก็เจรจากันไม่ไม่ยาวนานนะครับสองสามวันก็ได้คณะรัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอ่อซึ่งเอ่ออาจจะช้าในกระบวนการของการตรวจสอบประวัติก่อนที่จะทูลเกล้าขึ้นไปนะครับ ซึ่งอันนั้นก็เป็นเอ่อเป็นไปตามขั้นตอนทางธุรการว่าต้อง รอระยะเวลาสักระยะเวลาหนึ่ง ก็ไม่น่าจะเกินหนึ่งหรือสองสัปดาห์ในการตรวจสอบต่างๆทั้งหมด และเมื่อทูลเกล้าขึ้นไปแล้วเนี่ยเอ่อโปรดเกล้าลงมานะฮะทางนายกก็ต้องนำครม.เข้าถวายสัตย์นะครับเพื่อที่จะปฏิญาณตนนะครับอันนั้นก็ถือว่าเป็นขั้นตอนที่จะสามารถเริ่มปฏิบัติหน้าที่ได้ ส่วนกรณีของการที่จะนัดหมายกับทางสภาผู้แทนรัฐสภานะครับเพื่อที่จะแถลงนโยบายนั้นเนี่ยก็เป็นกระบวนการที่ต่อเนื่องไปนะครับ ทุกอย่างเนี่ยผมเข้าใจว่าไม่น่าจะไม่น่าจะเนิ่นนาน ทุกอย่างคุณจะต้องจบภายในช้าที่สุดก็คือหนึ่งเดือน
อยู่ภายในเดือนกันยายนนะคะ หลังจากนี้เดี๋ยวเราก็จับตาดูสถานการณ์กัน แล้วก็แต่ละข้อที่เป็นข้อพึงระวังอาจารย์ตั้งให้แล้วเรียบร้อยก็อุดรูรั่วเหล่านั้น อย่างน้อยๆก็ประคับประคองตัวเองไม่ให้สะดุดขาตัวเองแน่ๆที่เหลือก็ทำผลงานไปนะคะ ให้สามารถสร้างคะแนนนิยมได้ก็น่าจะตลอดรอดฝั่งกันไปสำหรับรัฐบาลนี้ วันนี้ขอบคุณอาจารย์สมชัยอย่างยิ่งเลยค่ะที่ฉายชักทัศน์แล้วก็ให้ข้อพึงระวังแก่รัฐบาลใหม่นี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ